ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการรีวิว gadget โอ้โห ไม่เคยจะรีวิวอะไรแล้วภาคภูมิใจนำเสนอขนาดนี้ เพราะว่าพอพูดถึงอุปกรณ์ใด ๆ ก็ตามที่คุณเนี่ยกำลังสนใจอยู่ หนึ่งในนั้นมันจะต้องเป็นอุปกรณ์ตัว i ค่ะ และในวันนี้ที่เข้าประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะก็คือ iPad สาม วางแบบนี้คุณเดาออกไหมคะว่าตัวไหน หนึ่ง สอง หรือ สาม เดี๋ยวตอนนี้ซีจะรีวิวให้ดูว่ามีอะไรที่เจ๋งมากขึ้นจากรุ่นเดิมบ้าง พร้อมหรือยังเอ่ย ช่วง My Easy คุณผู้ชมคะเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นเห็นภาพชัดขึ้นซีขอแยกความพิเศษของรุ่นใหม่ล่าสุดนี้เป็นข้อๆด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ จอชัดขึ้น ความละเอียดหน้าจอที่ชัดยิ่งขึ้นเนี่ยทำให้เวลาที่คุณเปิดขึ้นมาหน้าแรกปั๊บเราไม่วัดกันที่หน้าแรก เราต้องไปวัดกันที่การอ่านข้อความค่ะ ข้อที่สอง กล้องชัดขึ้นมาก หลังจากที่จอชัดแล้วมันคงแย่นะคะ ถ้าเกิดว่ากล้องมันไม่ชัดสำหรับกล้องของ iPad สาม หรือว่า iPad รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดถึง ห้า ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ข้างในเนี่ยซีคงต้องไม่อธิบายเรื่องของเทคนิคจ๋าแต่ว่าต้องบอกว่าลักษณะของเลนส์กล้องเนี่ยแน่นอนว่าเขาทำออกมาเพื่อให้รับกับการถ่ายในที่มืดได้ ถึงแม้ว่าคุณถ่ายในที่มืดเนี่ยความชัดก็ยังคงมีอยู่ ส่วนตัวอื่นๆของกล้องที่ซีต้องบอกว่าความชัดแล้วก็ขนาดภาพเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณถ่ายภาพถ่ายวิดีโอออกมาปั๊บเสียบต่อกับ ทีวีที่อยู่ในบ้านของเรานี้ขนาดมันจะพอดีกันเลยค่ะ และเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความละเอียดเนี่ยมากกว่า เอช ดี ที วี ที่อยู่ในบ้านคุณอีกด้วย ข้อที่สามเครื่องเร็วขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดภาษาเทคนิคหน่อยเนี่ยเขาก็คงจะใช้คำว่าระบบประมวลผลหรือว่าการประมวลผลกราฟิกนั้นเร็วยิ่งขึ้น มันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขา แต่เอาเป็นว่าพอจับถึงมือแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่า โอ้โห โอ้โห เร็วขึ้นมากๆเลยทีเดียว ยังเหลืออีกสองข้อที่ไม่บอกก็คงจะไม่เป็นไร แต่ก็อยากบอกคุณผู้ชมอยู่เหมือนกันนะคะ ข้อแรกก็คือ ตัว iPad สาม เนี่ยสามารถรองรับเทคโนโลยี สี่จี หรือ แอล ที อี นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า ก็ประเทศไทยยังไม่มี สี่จี นี่เนาะ ซีก็จะอธิบายก็ได้หรือไม่อธิบายก็ได้ แต่ว่าถือว่าเราเนี่ยซื้อเครื่องนี้มาแล้วสามารถรองรับเทคโนโลยีในอนาคตได้ สมมติว่ามีเราก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนั่นเองนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีบลูทูธหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่ามี Wi-Fi อยู่ในบ้านกันซะส่วนใหญ่ ส่งอะไรก็อัพเข้า Cloud คือใส่เข้า Dropbox หรือใส่เข้าอีเมลอะไรไปหรือ iCloud ของทาง iPad แต่ว่าก็บอกไว้เผื่อได้ใช้ก็คือเทคโนโลยีบลูทูธล่าสุดก็คือ Bluetooth สี่จุดศูนย์ ที่จะส่งข้อมูลผ่านบลูทูธได้เร็วขึ้นค่ะ ถ้าซีไม่บอกคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะรู้ไหมคะว่าตัวไหน iPad สอง แล้วก็ตัวไหน iPad สาม ซีจะใช้วิธีการทดสอบ ถ้าคุณดูด้านหน้าคุณจะเห็นว่าดีไซน์ไม่ต่างกันเลยค่ะ แต่ถ้าคุณดูด้านหลังจะเห็นว่ารูกล้องด้านหลังไม่เหมือนกัน เพราะว่าเลนส์ไม่เหมือนกัน จอไม่เหมือนกัน และระยะของเลนส์ถ้าซีไม่เปิดถ่ายตัวเองแบบนี้ ก็คงจะไม่รู้ว่ามันชัดกว่าแค่ไหนและระยะของกล้องเป็นยังไงด้วย แต่ตอนนี้ซีรู้สึกว่าซีต้องยืมมือทีมงานแล้วค่ะ พี่คะช่วยซีหน่อย คุณก็รู้ว่าซีจะยิ้มใส่กล้องไหนอะ
อีกรูปหนึ่ง
โอเค ซีนั่งอยู่ในระยะที่เท่ากันเลยค่ะ คือ iPad เนี่ยห่างจากตัวซีเท่ากันเลยทั้งคู่นะคะ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า ระยะของกล้องที่อยู่ใน iPad หนึ่ง เอ้ย iPad สอง แล้วก็ iPad สาม เนี่ยต่างกันยังไงบ้าง อือหือ ผู้หญิงเนี่ยถือมากเลยนะคะ ถ้าเกิดถ่ายรูปออกมาแล้วตัวเองดูไม่สวยอะ่ะ คือ ด้วยสีกล้องหรือด้วยอะไรก็ตาม หรือสีของเลนส์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ยังไงก็ตามอ่ะ คุณใช้เลนส์อะไรก็ได้อะถ่ายออกมาให้ดูดีอะเป็นโอเค นี่คือภาพที่ได้จากกล้อง iPad สอง นี่นะคะก็ตัว iPad สาม เราก็จะเห็นได้ว่าในระยะที่เท่ากันนี้นะ มันจะเอ่อเหมือนระยะดีกว่านะคะนิดนึง แต่ว่าจริงๆส่วนใหญ่ iPad ถ้าคุณมีแล้วคุณก็จะใช้กล้องหน้าเป็นหลัก ซึ่งกล้องหน้าจริงๆไม่ค่อยต่างกันมาก ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวซีจะใช้กล้องหน้าถ่ายดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็เห็นว่ากล้องหน้า iPad ตัวนี้คือ iPad สอง นะคะ สียังมืดๆอยู่นิดนึง แต่ว่ากล้องหน้า iPad สาม พอถ่ายเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เออ มันก็ มันก็ สีสวยกว่าด้วย แล้วก็ชัดกว่านิดๆหน่อยๆ ไม่นิดแต่เยอะเหมือนกันนะ ก็ถ่ายจากระยะเดียวกันได้ดังนี้ นี่คือกล้อง ซึ่งถามจริงๆแล้วเนี่ย คนซื้อ iPad ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกล้องมาก เพราะว่านานๆทีจะเห็นคนถือ iPad ขึ้นมาเพื่อถ่าย อาจจะเป็นเพราะว่ามันหนักนะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของ ถ้าเป็นแบบเด็กเนิร์ดจะพูดคำว่าระบบประมวลผลกราฟิก เอ ไฟว์ เอ็กซ์ ซึ่งซีขอพูดสั้นๆว่านี่คือเขายัดความแรงของเครื่องเนี่ยนะคะ มาแบบเต็มเหนียวที่สุดที่เขาจะยัดมาได้ ว่าง่ายๆว่าเทคโนโลยีของการประมวลผลกราฟิกในนี้ ดีที่สุดแล้ว เครื่องจะแรงและจะเร็วกว่าเดิมเยอะมาก ดังนั้นคุณอาจจะต้องการแอปพลิเคชันบางอย่างที่ ดูแล้วเนี่ย อย่าง iMovie เวลาซีชอบถ่ายเสร็จใช่ไหมแล้วซีก็จะต้องตัดต่อเนี่ย ซีก็จะ ลองถ่ายตัวเองดูนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซีกำลังพูดอยู่กับ iPad สอง เสร็จปั๊บซีก็จะหันมาพูดกับ iPad สาม เพื่อทดลองดูว่าการประมวลผลในการตัดต่อแบบ ถ้าจะบอกว่าเครื่องแรงขนาดไหนเนี่ย จะได้รู้ว่าเครื่องสองหรือเครื่องสามแรงกว่ากัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซีกำลัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซีกำลังพูดอยู่กับ iPad สอง พูดกับ iPad สามเพื่อทดลองดูว่าการประมวลผลในการตัดต่อแบบถ้าจะบอกว่าเครื่องแรงขนาดไหนเนี่ย
เสร็จปั๊บซีก็จะหันมาพูดกับ iPad สาม เพื่อทดลองดูว่าการประมวลผลในการตัดต่อแบบถ้าจะบอกว่าเครื่องแรงขนาดไหนเนี่ย
จะได้รู้ว่าเครื่องสองหรือเครื่องสามแรงกว่ากัน
จะได้รู้ว่าเครื่องสอง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คุณคงได้เห็นแล้วลักษณะของเอ่อการประมวลผลแล้วก็ความเร็วในการประมวลผลที่แตกต่างกันใน iPad ซีขอแบบ test โดยที่คุณไม่ต้องไปถึงขนาดแบบเกมที่เป็นที่นิยมที่แบบผู้ชายผู้ชายมากๆเลยนะคะ เราดูกันง่ายๆที่ตัวแอปพลิเคชันที่เขาว่ากันว่าเจ๋งก็คือตัว iMovie นั่นเอง ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันเพราะว่าณบัดนี้ที่คุณกำลังฟังซีอยู่ ในประเทศไทยคงขาย iPad สาม กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถไปดูได้ที่ iStudio by คอม เซเว่น หรือว่า Banana ไอ ที ค่ะ